เจ้าสบายดีท่านพระสมมันีเห็นบทความดีๆดีทีว่าฟังแล้วก็กินใจหลายของทานนายกรัฐมนตรีที่ทานในกาวในกองพระชุมฉะนั้นเมื่อเห็นบทความนีแล้วเกิดเป็นแห่งบันดาลใจโดยเฉพาะแม้นมีความปราบปร้มใจนำไอ้นองแห่งงานลาวที่เพจอีกอยู่ต่างประเทศซึ่งว่าแน่นอนถามว่าได้เห็นบทคว่วมได้เห็นการปาราศันี้แล้ว ก็คงจะมีความกินหอดบาดกินหอดเมืองมีความซุขมีความปื้มพิตินำฐานนายกรัฐมนตรีซึ่งมีเหนือในในการปราศัยบางตอนทานในกาวาสำหรับให้งานเล่าอยู่ต่างประเทศทีจะกลับมาประเทศเล่ากลับขึ้นมาต้องหับบ่หับบ,บ่ได้ถึงเมนวาเขาจอกเรานั้นจะไปแบบถือตองหรือบบถือตอกก็ตามเราทั้งมดส้ม เข้ฟังเบิ่งวัดความของฐานนายกรัฐมนตรีแห่งสซปโปลาวนำกันแห่งงานลาวที่มาจากต่างประเทศนี่เมือรัฐบาลต้องได้ไรับบาบบอะไรบอง่ายๆใช่ไหะอันนี้เป็นนโยบายของรัฐบาลต้องได้รับเขาเขาเจ้ากลับคืนมาถึงว่าให้งานเล่านั้นจะไปยังทึกตอง หรือบทึกตองกุญยามาตองไหยครับม,มาตองเลยครับเพราะว่าพวกเขาเลานั่นเป็นพลเมืองของเราเป็นคนของเราเขาไปเอาให้งานเหมือนตามเหตุผลที่จําเป็นของตนเองเลยของขอรัวที่แตกต่างกันแล้วก็ไปเออก็ไปในเมื่อเขามีปัญหาเขามีความยุ่งยากเขาผู่มีบอนเพิงก็ชีเพิงไปนอกจากรัฐบาลต้องเลยครับครับ ต้องหับยังมีแบบแผนหับยังมีระเบียบคำพูะสั้นเกิสร้างปัญหาอื่นอีกในข้าพระเจ้าจิยกตัวอย่างตัวเลขตัวเลขเด้อถือว่าสิเอาแต่แข่งแข่งสวรรค์เขตน์จะเป็นตัวอย่างวันที่สี่วันที่สี่ 4, เดือนแปดนี่เขามาพานันมุกดาหารกับหัวหกรอยสี่สิบเกคน มีหิงสองร8อมีเด็กน้อย47คนแม่น้อยเลยอันมากกว่านั่นก็บักหลายผูบท่องแบบใหญ่ถือผ้ามากกว่ามีเมื่อข้าพระเจ้าไปไปอันนั้นแม่นว่าเด็กน้อยยังกินนมอยูหาสิบคนเด็กน้อยอายุแต่หาปีลงมีร้อยสี่บสี่คนนี่บูเบิงสิเป็นโปสายกว่าบัานนี้ ในหกร้อยสี่สิบเกาคนมีหนังสือพันแดืนแต่สองร้อยสิบห้าคน่แม่คือเราอันนี้สติเขาก็ไรยอนการคุ้มครองของพว้เฮาได้ของคณะภาคอำนาจการปกครองท้องทิน,นถามกันไปกันมาบุาท่านมีข้อมูลถามมาได้กันมันเก่าหัวยงย,งย, ok <c oughs> ยักษ์เห็นได้ชนะยังสิมาอยู่ ย้อนว่ามันเลวรังทั้งเพมาหลายจังฉีแต่ทางรัฐบาลเนี่ยมองให้คณะสปปกต้องมีการจัดสรรวางแผนคักแน่เนาะมาก็ต้องกวดเช็คสุขภาพต้องเขากักกันผู้ติดต้องปัวเฉลี่ยแล้วเลยมันแต่เศร้าก็เช่นหาสามสิบเปอร์เซ็นต์ติดเชื้อนักใดพวกสายนักแท้นักผ่านเนี่ยคันเฮ็ดบุตรีมันรอดออกชุ่มๆเองเดี๋ยไปติดจะชุ่มๆเองเลยมันเกิดเหลืองบางไง แต่วลารวมรัฐบาลกับเฮดดขนาสะสภพกิจกับอำนาจการปกคปรองของตัวนี้เฮดีหลายผ่านมาคือนครหลวงนี่เกิดหลายมือที่บริติอันชุมชนไหนมีแต่ตั้มเขาหมดเลยนี่ือว่าวิธีเอาเฮตึกแล้วมีแต่วาทีเนี่าต้องคุ้มผงนี้แต่มันเกิดเรื่องไม่ขึนากากน้นเนาะเขากักกันสิบสี่วันแล้วกวดบ่เห็นบัดปล่อยออกสีหามือระกวดประเห็นอันนี้อันตรายที่สุดอันนี้เป็นเรนแ,แท้บางทือนี้บุรีจะได้แก้เวลาอันนี้ฉันก็ ตับตัวนี่จากจากอะไรนี่จากสิบชีนี่ค้นเป็นเสาเอ็มือแต่ต้องมีเงินเลี้ยงเขาได้ไงภาระของรัฐบาลต้องหาเงินมาเบิงแย่งดูแลปิ็นผัวเลี้ยงหรืบุมแมนหรือไงมันหลายพันคนแต่ว่าก็ต้องในตัดชิ้นใจอันนี้ขอให้่ทนผู้แทนเห็นตรงเห็นใจแล้วก็มั่ไม่หัมือกันเบิงแย่งดูแลเขาเจ้ะแต่ชวนมาเอาชี้เหตในต่อไปนี่ฐานรัฐมนตรีให้งานผลที่เราตติมนอแผ่นหนาะ เอาจิถือเอาโอกาสนี่ศึกษาอบรมใน,นคุณี่เบียในงานในเชลีบากันแต่ว่าอันนี้เป็นนโยบายของรัฐบาลเราที่จริงตลาดยุคภายในเขาก็ไม่ยู่แต่ว่ามันก็คืนกับจิตศาต์เลยปรทธานอันที่สองก็คืนกับเขาเอินว่าขาของศีนี่นี่มันไปจากสั้นเลยไปพุ่นกับบ่มันมาในเฮ็ดเวียดดีแต่บางเทื่อไปล่างถวยช่วยบ่วงเขาบางเทื่อไปชนวยวางพาราเขาบางเทื่อก็ปยยเ,าาเ,อกเป็นคนอ,นอนามัยเขาบางเทื่อไปเฝ้ายามนี่ไล่อันไรเงี้ยเป็นสั้น ถึงยังไงก็ตามมันนป็นคนเอาต้องบางแง่งอูแลต้องเขาจใจช้เขาเจ้าศึกษาอบรมเขาเจ้าเพื่อเป็นพนลเมืองดีของชาติอันนั้นเมืนดานให้งานครับระเจ้าอยากอยากรายงานให้สมาชิกสภาอิสระเข้าใจนโยบายเขาเป็นนะน่ะเพราะไมมอของมือขอมือเจาทัาพอสุม่มอันนี้เป็นการปราศัยของฐานนายกรัฐมนตรีแห่งโปพปลวอยู่ที่กองระสุมซึ่งเพื่อนก็มีความเป็นห่วงเป็นใย ่อแห้งงานเล่าที่อยู่ต่างประเทศถาว่าจะกลับมาประเทศเล่ากลับขึ้นมาประเทศทั้งเพิ่นก็ต้องไลยหับเอาบ่ฮับบ่ได้ถึงแม้ว่าจะไปแบบถือตองตามก้นไม้หรือบ่ถือตองกอยาเพิ่นก็จะต้องได้รับยินดีครับเพราะว่าข้นเหล่าเรานั้นโกเมนเป็นค้นเล่าโกเมนาศาสต์เดียวกันในยามวิกฤตแบบนี้ในยามที มีการแพร่ระบาดของหมู่ขญธตโควิด -19 แบบนี้หลายประเทศก็มีคววมยุงย่งยากไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นทางด้านให้งานยังก็แล้วแต่ที่ว่าเจอกับควมยุงย่งยากหลายประการนับแต่ทางภาคธุรกิจจนถึงสาวผมให้งานดยแล้วแต่เจอบควมยุงย่งยากะนั้นในการประัยของฐานนายกรัฐมนตรีสุดนี้ก็เห็นด้ถึงความสําคัญหล,หลายอย่างจากการแสดงถึง ความเป็นห่วงเป็นใหญ่ต่อให้งานลาวที่อยู่ต่างประเทศฉะนั้นสําหรับไอ้น้องให้งานอยู่ต่างประเทศที่ว่าจะกลับมาประเทศลา่าในเมือเพิ่นเป็นห่วงเป็นใญ่แบบนี้กับข้อนําอีกคันนึงก็คือโดยเฉพาะเมนผู้ที่เดียกอยู่ที่ประเทศบ้านไกลเเืินเคียงเฮาเนะีนและขอนาให้เขามาแบบคือต้องตามที่เพิ่นกําหนดไว้อย่าสีหลักขามมาเด้อให้ขามมาให้แบบถึงคนไม้ตามที่เพิ่นกําหนดไว้แต่ละดานเพราะว่า มันจะเป็นการเซฟเซฟทางเขาเองเซฟทางครอบครัวเซฟทางสังคมและก็เซฟทางประเทศชาติเขาเองจเจ้ากทางกระทรวงผมขอบใจให,หลายสําหรับการติดตามรับชมขอบใจสำหรับการคอมเมนต์ที่สังส่งสรรค์แล้วเขาก็จะมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเขาอาจจะลงคลิปลายขึ้นกูเกา่าถามข่าวสำคัญไว้ไว้เขาจะลงในตานข่าวสุวนน่มอย่างทันทีนะครับเป็นการที่มันรบก,กวนกับข้อทษข้อให้รวมน้าด้ว,วนะ้สำหรับคลิปนี้สบายดี